คุณผู้ชมคะพาไปดูงานสำคัญนะคะ โดยเฉพาะกับรัฐบาลไทยนั่นก็คือทาง DGA เขาจัดงานสัมมนา แล้วก็เป็นนิทรรศการนะคะ Digital Government Summit 2025 ค่ะ ต้องบอกว่าแนวคิดในปีนี้น่าสนใจมาก ๆ นั่นก็คือ Leading Thailand to the Top in GovTech นะคะ งานนี้จะเป็นเวทีสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของ GovTech ระดับประเทศยิ่งใหญ่มาก ๆ เลย ไปติดตามรายละเอียดค่ะ
นายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงาน Digital Government Summit 2025 ยกระดับประเทศไทยสู่ผู้นำ GovTech โลก หนุนสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือ DGA ขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลเพื่อประชาชน
ทาง DGA เราตั้งใจที่จะจัดขึ้นมา เพื่อจะรายงานหรือให้ประชาชนนะคะ รวมถึงภาครัฐด้วยได้รับทราบถึงความก้าวหน้าการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย ว่าที่ผ่านมาทั้ง DGA เองแล้วก็หน่วยงานภาครัฐ เราได้ร่วมมือกันพัฒนารัฐบาลดิจิทัลในมิติไหนบ้าง มีบริการอะไรบ้างที่ถือว่าเป็นความก้าวหน้าของรัฐบาลดิจิทัล แล้วประชาชนก็สามารถที่จะสัมผัสได้ ไม่ว่าจะเป็นการ มาฟังในห้องสัมมนา หรือว่าจะมาทดลองใช้บริการตามบูธต่างๆ ที่ส่วนราชการได้เอามาเปิดเอามาจัดในวันนี้นะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นเวทีสำคัญที่เราจะได้ประกาศทิศทางนโยบายการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทยจากนี้ไป ว่าเรามุ่งหน้าที่จะขับเคลื่อนในเรื่องอะไร เพื่อให้ ประชาชนของเราได้รับความสะดวกยังไงจากการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่เรามีอยู่ในวันนี้นะคะค่ะ
งานสัมมนาและนิทรรศการ Digital Government Summit 2025 เป็นงานสัมมนาสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศ ที่จะพาประเทศไทยก้าวสู่จุดสูงสุดบนเวที GovTech ระดับโลก